ครับก็ สวัสดีเพื่อนๆนัก DIY แอมป์หลอดและเครื่องเสียงนะครับ ก็ตามที่ได้พูดไว้ในคลิปแรกนะครับ จะมา ดัดแปลงวงจรปรีจีนนะครับ หก เจ หนึ่ง นะ ให้ใช้หลอด สิบสอง เอ เอ็กซ์ เจ็ด หรือ สิบสอง เอ ยู เจ็ด ได้นะครับ นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูวงจรกันนะครับเพื่อนๆ วิธีการต่อนะ อันนี้ นะครับ C input นะ ตอนแรกว่าจะไม่ใส่ <laughs> แต่ว่าขอใส่เข้าไปแล้วกันเพราะว่ามันจะได้สวยๆนะ มันจะได้เท่ๆหน่อย นี่หลอด สิบสอง เอ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ต่ออยู่บนซ็อกเก็ต แล้วก็เดินสายข้างใต้นะ อ่า อันนี้เป็น C coupling output นะครับ อันนี้เป็น R cathode R cathode จะอยู่ที่นี่นะครับ R cathode อยู่ที่นี่นะ R สองร้อย นะ แต่ผมเปลี่ยนเป็น สามร้อยสามสิบ โอห์มนะครับ แล้วก็คร่อมด้วย C cathode นะครับ ดูค่าเอานะครับ ตัวนี้จะเป็น R plate นะครับ ของเดิมเนี่ย สี่จุดเจ็ด เค ผมเปลี่ยนเป็น ห้า เค นะครับ เพราะว่า สี่จุดเจ็ด เค ผมไม่มีนะ ก็จะโยงสายออกไป โยงสายออกไป เพื่อที่ว่าเราจะได้อัปเกรดหรือว่าโมง่ายๆนะครับ เอาไปวางบนหลักพักสาย ส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่เปลี่ยนไปก็จะมี capacitor นะ ครับ เปลี่ยน C ค่าน้อยลงนะครับ อันนี้อ่าสวิตช์นะครับ แยกมาอยู่นี่ ของเดิมสวิตช์จะติดอยู่กับอ่า volume นะครับ เวลาหมุน volume เนี่ยจะมีสวิตช์แต๊ก แต่ว่าเราไม่ใช้เราจะแยกมาใส่นี่นะครับ ที่นี่นะ สองขั้วหลังเนี่ยนะครับ สองขั้วหลังนี่นะ นี่ แล้วก็ volume เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือเดินสายชีนออกมาที่นี่ เดินสายชีนออกมาที่นี่นะครับ นี่ นะครับ เราก็ใช้ volume กับสวิตช์แยกกัน อันนี้จะเป็นสวิตช์โยกสำหรับ โยก output ของปรีนะครับ ถ้าโยกมาทางนี้ก็คือว่าสัญญาณ output ของปรีจะเข้าแอมป์ ถ้าโยกมาทางนี้ ก็คือสัญญาณ output จะออกนี่ เพื่อที่ว่าเราจะเอาไปต่อกับพวกแอมป์หลอด หรือว่า power amp อื่นๆนะครับ นะ ทำเผื่อไว้นะครับ อ่า สิบสอง เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ แต่ว่า ก็ยังใช้ หก เจ หนึ่ง ได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเวลาเราใช้งานเนี่ย เราต้องถอดหลอดใดหลอดหนึ่งออกนะครับ เพราะว่า อ่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเสียบพร้อมกันก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นการขนานหลอดออกไป แต่ว่า กระแสไฟจุดไส้หลอดของเราอ่ะต้องเผื่อนะครับ อย่างอันเนี้ย ผมใช้อยู่ที่พันหม้อแปลงมาหนึ่งแอมป์นะผมกลัวว่ามันจะไม่พอ แต่ยังไม่ได้ทดสอบนะครับว่าเวลาเสียบพร้อมกันเนี่ยมันเป็นยังไงนะแต่ว่า ทางที่ดีเพื่อกันหม้อแปลงหม้อแปลงไหม้ก็แล้วก็ ใช้แบบสลับกันฟังนะ หก เจ หนึ่ง ก็ หก เจ หนึ่ง ไปก็ถอด สิบสอง เอ เจ็ด สิบสอง เอ เจ็ด ออกนะครับ ถ้าจะฟัง สิบสอง เอ เจ็ด ก็ดึง สิบสอง เอ้ยดวง หก เจ หนึ่ง ออกนะครับก็ประมาณนี้ ก็คือฟังหลอดใดหลอดหนึ่งไปนะครับ อ่าหลอด สิบสอง เอ เจ็ด เนี่ยมันมี อ่าสอง channel ในหลอดเดียวนะครับ นะมันมีสอง channel ในหลอดเดียวเป็นซ้ายขวาเลยนะครับ ก็เลยเราก็เลยใช้หลอดเดียวนะ อ่าครับก็ถ้าดูจากมุมบนก็ประมาณนี้นะ เพื่อนๆว่า มุมบนก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับลองดูอ่า ครับ ประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะวาดวงจรเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยววาดวงจรเลยนะ เผื่อเพื่อนๆจะไปใช้งานนะวาดเลยนะครับ อ่าครับมาดูวิธีการต่อนะครับ ก็จะประมาณนี้นะก็คือ การต่อก็คือเราเดินสายจาก หก เจ หนึ่ง สองหลอดเนี่ยมาเข้าได้เลยนะครับ หก เจ หนึ่ง สองหลอดนะครับมาเข้า สิบสอง เอ เจ็ด หลอดเดียวนะเพื่อนๆ อ่า สำหรับ หก เจ หนึ่ง นะขาสองกับขาเจ็ดมันต่อถึงกันในวงจร นี้ นะครับ ขาหนึ่งเนี่ยมันเป็น G G ก็คือกิจนะครับอ่าขาหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยขาหนึ่งเนี่ย มันก็ต้องต่อกับ ขาสองนะครับ ของ สิบสอง เอ็กซ์ เจ็ด นะนี่ G เหมือนกัน ขานี้ ก็ต้องมาติดต่อกับซีกนี้นะครับอยู่ที่ขาเจ็ดนะนี่ ต่อกันอย่างนี้นะครับ อ่าต่อไป ขา K ขา K มันก็ต้องต่อกับ K ซีกนี้ใช่ไหมอ่าแล้วก็ต่ออย่างนี้ครับเป็นแบบ K อันนี้ก็ต่อ K ฝั่งนี้ ขาแปดนะครับ นี่ K ต่อกับ K G ต่อกับ G นะครับ ขา P ขา P อันเนี้ย หก เจ หนึ่ง เขาใช้วิธีการจ้ำถึงกันนี้ห้ากับหกในวงจรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขา P ขา P ขา P เราก็ต้องต่อมาที่ขา P ใช่ไหมครับอ่าผมโยงมานี่นะ ดูดีๆนะครับ คือซีกใดซีกนั้นนะครับเพื่อนๆมันจะเป็นสองซีกอย่างนี้นะ อืม ขา P ขา P มานี่นะครับ ขา P ก็มานี่ เหมือนเดิมปึ๊บ ปึ๊บ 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 ขาหกนะครับ ขา P นะ โอเคครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะ อันเนี้ยขาสามกับสี่เนี่ยของ หก เจ หนึ่ง อันนี้จุดไส้หลอดนะครับ จุดไส้หลอดมันต่ออย่างนี้ อันนี้ หกจุดสาม โวลต์ หกจุดสาม โวลต์ใช่ไหมครับ เท่ากับ สิบสองจุดหก ใช่ไหม ทีเนี้ย เอ่อ สิบสอง เอ เอ็กซ์ เจ็ด เนี่ยก็สามารถดึงไฟจากที่นี่นะครับ ดึงไฟจากที่นี่จะมี jumper อยู่ครับ อ่า ดึงไฟจากขาหลอดของ สิบสองจุดหก นะครับ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะ วิธีการต่อนะ นะ วิธีการต่อนะครับ อืม ถ้าต่อตามนี้รับรองเลยว่าดังแน่นอนนะครับ ดังแน่นอนนะครับ ขาเก้ามันไม่ได้ใช้งานนะครับ เอ็น เอ นะ ขาเก้า ขาเก้าไม่ได้ใช้งาน <coughs> อ่า วิธีการต่อนะ ประมาณนี้นะ วิธีการจ้ำขานะ ทีนี้มาดูวงจรเมื่อวานดูไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม เมื่อวานดูไปแล้วรอบหนึ่งนะ อันนี้ผมทำการเปลี่ยนนะครับ อ่า เพื่อนๆดูที่นี่นะ ผม ผมจะต่ออย่างนี้ไว้นะ ผมจะกั้นเส้นนี้ไว้นะ อ่า ดูกั้นเส้นนี้นะ ก็คือ Input ตกลงใส่ C นะครับ ใส่ C นะ เมื่อวานนะ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัด Input ใส่ C จากนั้นเป็นไงครับ เอ่อ อาร์ เค อาร์ เค ผมใช้ สามร้อยสามสิบ นะครับ อาร์ เค ใช้ สามร้อยสามสิบ นะครับ เนี่ย อ่า อาร์ พี ใช้ ห้า เค นะครับ ห้า เค โอห์มนะครับ อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง แก้แค่นี้เองนะครับเพื่อนๆผมแก้แค่นี้เองนะ ที่บอร์ดตัวนี้นะครับ ที่บอร์ดนะ ที่วงที่ วงจรที่เราแก้เนี่ย ให้เราแก้ที่บอร์ด แผงวงจรนะครับ แต่ว่าขาที่เราโยงมาเนี่ย เราสามารถโยงมาได้เลยนะ จ้ำจาก หก เจ หนึ่ง มาได้เลย นะครับ ที่ที่ สิบสอง เอ็กซ์ เจ็ด เนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลย แค่แก้ไขที่วงจรที่ แผ่น พี ซี บี มันนะ แผงวงจรมันนะ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตามนี้นะ โอเค ถ้าเพื่อนๆลองทำแล้วเนี่ย อ่า อ่าครับ อ่า ถ้าเผื่อมองไม่ชัดนะครับ อ่า capture ได้เลยนะครับ capture ได้เลย capture ได้เลยนะครับเพื่อนๆ อ่า โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า ผม จะขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรละ ส่วนวิธีการต่อเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะ อาจจะเป็นมือโปรสักหน่อยหนึ่ง professional นะครับ มือสมัครเล่นก็ไม่อยากจะแนะนำเพราะว่า สายมันอาจจะเยอะไปนะครับ การเดินสายเยอะไป โอเค โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม